สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการครัวควายควายรายการที่คนทำแม่งเหมือนควายจริงๆนะครับผมก็ในวันนี้นะครับก็จะมาทดลองทำไก่ทอดคลุกซอสเกาหลีดูกัน จะออกมาโป๊ะออกมาปังออกมาอร่อย อย่างน้อยขอให้กินได้แล้วกันโว้ยส่วนทางด้านวัตถุดิบนะครับแน่นอนอย่างแรกก็ต้องมีไก่ใช่ไหมทำไก่ทอดนะครับผมและต่อมาก็คือแป้งนั่นเองนะครับซึ่งแป้งอันนี้ก็ไปซื้อแบบเป็นสูตรไก่ทอดเกาหลีเลยนะเป็นแป้งที่ปรุงรสมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้แยกไว้ส่วนหนึ่งเป็นส่วนแห้งนะครับเอาไว้คลุกแห้งกับอีกส่วนหนึ่งอยู่ในซองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเทเทเทแล้วก็ผสมน้ำกันนะครับพอโรยแป้งเสร็จปุ๊บนี่เราก็เอาน้ำมาผสมนะครับเป็นน้ำเย็นซึ่งอันนี้ก็เอาโซดาที่มันเหลืออยู่ในตู้อ่ะเออมันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะ ก็เอามาเทเนี่ยแหละเฮ้ยโอระ ต่อมาก็คือไข่นั่นเองนะครับอยากให้มันสีเหลืองดูกรอบๆดูน่ากินอ่าก็ต้องใส่ไข่กันสักหน่อยแล้วนี่คือหน้าตาของไก่กับแป้งของเราสีดูสวยแต่เอ๊ะทำไมมันเหลวๆวะต่อมาเราก็เตรียมตั้งน้ำมันนะครับเอ๊ะตั้งยังไงวะเอาไปตั้งในกระทะไม่ใช่ นี่เอาน้ำมันใส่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 แล้วก็เดี๋ยวจุดไฟตั้งน้ำมันให้มันเดือด
ซึ่งถ้าเราไม่รู้ว่าจังหวะเราจะทำอะไรดีเราก็มาลองหาอะไรอ่านเล่นกันดีกว่านะครับผมกับ line webtoon มีเรื่องอะไรน่าอ่านมั่งวะ อืม เอ๊ะเรากำลังทำไก่ทอดมันมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับไก่ทอดไหมนะ ไหนลองสิอืม ไก่ทอดไก่ทอดเอ้ยมีเรื่องชื่อไก่ทอดคลุกซอสด้วยอะไรเนี่ย ว้าวเอ้ยเคยอ่านแล้วด้วย ไหนดูสิเป็นไงวะลืมเรื่องไปแล้วเออเคยอ่านนานแล้ว ปัญญาอ่อนดีวะ <laughs> ตลกดีด้วย เอออ่านเพลินๆดีเว้ย
อ่าน line webtoon เพลินจนได้ที่น้ำมันก็เตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยนั่นเองตอนนี้เราก็เตรียมเอาไก่ใส่ลงไปเลยเฮ้ยปุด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 เอ๊ะทำไมทำไมมันแป้งไม่ติดไก่เลยวะเอ๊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 ะมองตรงนี้ดูสวยนะแต่ถ้ามองจริงๆเนี่ยคือแป้งแม่งไม่ติดไก่เลยวะชิบเป๋งจะเป็นไก่ทอดหรือเป็นไก่ต้มวะเนี่ยเอาช่างมันช่างมันช่างหัวไก่มันก่อนเรามาทำซอสเกาหลีก่อน อันเนี้ยซอสนะขั้นแรกก็เนี่ยเอาซอสโกชูจังเนี่ยใช่ไหมเออออกเสียงถูกปะวะนั่นแหละนะครับน้ำพริกเกาหลีนี่แหละอ่ะใส่ลงไปเออแล้วแต่ชอบอ่ะใส่เยอะหน่อยแล้วกันมันน่าจะเป็นจุดชูใจหลักอ่ะต่อมาก็น้ำผึ้งอ่ะเนี่ยใส่น้ำผึ้งลงไปเออหวานหน่อยชอบติดหวาน อ่ะแล้วก็ต่อมาเขาไปใส่ซีอิ๊วอ่ะแต่ไม่อยากใส่อยากใส่โชยุมากกว่านี่มันได้ได้เป็นญี่ปุ่นเกาหลีต่อมาก็ซอสมะเขือเทศอันนี้ก็อิตาลีเลยอ่ะนี่ใส่แม่งเข้าไปแล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปสักหน่อยอ่ะมันจะได้ เหลวๆเออคลุกเคล้าให้เท่ากันอืมแล้วก็ต่อมาก็คนคาเลคาเลคาเลคุยคุยตะคุยตะคุยเข้าไปแล้วก็รอให้มันเดือดนะครับอันนี้ก็ชิมชิมไปแล้วเออว่าเออมันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรเท่าไหร่เอออยากให้มันเผ็ดหน่อยอ่ะใส่พริกป่นแม่ม แล้วก็ต่อมานี่ก็ใส่น้ำตาลเข้าหน่อยมันจะได้เออหวานมีความเยิ้มๆหน่อยมันจะได้มีคัน caramelize อะไรอย่างนี้แล้วก็ขั้นตอนที่รอคอยคือการเอาไก่เนี่ยลงไปคลุกเนี่ยตักมาปุ๊บเห็นเลยเนี่ยไก่บ้าอะไรเหมือนไก่ต้มชัดๆนี่กูเอาทอดน้ำมันจริงปะเนี่ยเฮ้ยน้ำมันเก๊น้ำมันปลอมปะวะซื้อในห้างนะเนี่ยน้ำมันอ่ะเอาชิบเป่งแล้วน้ำมันปลอมแน่เลยมันเหลวเหลวโอ้ยมาเป็นไก่ต้มเลยเว้ยอ่ะคุกคุกคุกนี่โชว์วิชาคือทำข้าวเป็นนะบอกก่อนแต่ของทอดเนี่ยไม่ถนัดจริงๆว่ะแล้วนี่ก็คือไก่ต้มน้ำมันคลุกซอสเกาหลี เออสรุปไม่ใช่ทอดแล้วใช่ไหมเออมันเป็นต้มแต่ก็นั่นแหละคลุกซอสก็ดูน่ากินหน่อยคงกินได้แหละมั้งโอเคครับก่อนที่เราจะรับประทานเนี่ยผมก็ไปทำบะหมี่กึ่งเกาหลีมากินด้วยแล้วกันเนาะไม่ได้กินแห้งมากนะครับชอบออกน้ำหน่อยๆก็เลยเออดูคลุกคลิกนิดหน่อยนั่นแหละแต่มันไม่ใช่เมนสำคัญเว้ยมันอยู่ที่ไก่ต้มซอสเกาหลีของเราเอ๊ะเป็นไก่ต้มจริงๆแล้วเว้ยแล้วจังหวะกินเนี่ยเออจะกินเฉยๆมันก็น่าเบื่อยุคนี้แล้วเออคนสมัยนี้ใครเขานั่งกินข้าวเฉยๆมันไม่มีแล้วมันก็ต้องกินข้าวไปด้วยหาความบันเทิงไปด้วยเนี่ยก็เออยังอ่านเว็บตูนล่าสุดเมื่อกี้ยังไม่จบดีก็เลยเออเอามาอ่านต่อในตรงนี้นะครับอ่านไปด้วยกินไปด้วยเอออร่อยดีแซ่บๆโอ้ยมาถึงชิ้นสุดท้ายสักทีเอ้ยก็อิ่มเอาเรื่องก็อร่อยอยู่แหละซอสก็พอที่จะคุกคิกคุกคิกไปได้ถึงไก่จะไม่กรอบก็เถอะ เออชิ้นสุดท้ายแล้วเอามาจัดเต็มกันดีกว่าอืมเอ้ย
เอ้ยช่วยช่วยด้วยเอ้ยนี่มันฉันฉันอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนี่ฉันไม่ไก่ทอดไม่ไม่ใช่สิไก่ทอดบ้าอะไรไม่กรอบ มันแปลกๆแต่มันก็แบบเหมือนไก่ต้มมากกว่าแต่มันก็ไม่ใช่ปะวะนี่มันอะไรเนี่ยฉันมาอยู่ในร่างนี้ได้ไงเฮ้ย นายนายช่วยเราหน่อยดิ
เดี๋ยวคือเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
อะเราเป็นคนที่มาอยู่ติดในร่างไก่ทอดนี่ไงล่ะ
ไม่ไม่ไม่ที่มึงกำลังบ่นว่าไก่ต้มหรือไก่ทอดอ่ะ
เออก็ใช่ไงก็ไก่บ้านี่มันไก่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยกลิ่นน้ำมันคุ้งไปหมดแต่ทำไมมันเหมือนไก่ต้มก็ไม่รู้อะไม่เห็นมีความกรอบเลย
อ๋อโอเคมันแดกแม่งเลยห่าไม่ช่วยแม่งหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นเราเล่นไอ้
เฮ้ยมันดูถูกไก่ต้มกูเอ้ยไก่ทอดโอ้ยไอเรื่องการแบบเปลี่ยนร่างเป็นไก่ทอดอะไรแบบเนี้ยมันก็คงมีแค่ใน line webtoon เท่านั้นแหละก็อย่างเรื่องที่ผมอ่านไปเลยนะครับคือเรื่องไก่ทอดคลุกซอสแน่นอนว่าเป็นเรื่องตลกตลกอ่านเพลินๆนะครับลายเส้นเก่าๆเนี่ยใครชอบอะไรที่อ่านเพลินอ่านง่ายเบาสมองเอาจริงก็ไม่ค่อยเบาหรอกเนื้อเรื่องก็หนักอยู่บ้างในบางโอกาสแต่ส่วนใหญ่แม่งก็ชอบมีมุกตลกอะไรเข้ามาสอดแทรกตลอดอะนั่นแหละใครชอบอ่านอะไรเพลินๆง่ายๆใน line webtoon เนี่ยก็ขอแนะนำเรื่องนี้นะครับผมกับเรื่องไก่ทอดคลุกซอสทั้งอ่านตอนทำอาหารหรืออ่านตอนกินข้าวก็อร่อยสุดยอดไปเลยสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กรุณาช่วยคอมเมนต์แต่ขอเบาๆหน่อยนะโทษทีที่เผลอทำไก่ทอดเป็นไก่ต้มอ่ะแต่ครั้งหน้าจะมาโชว์ว่าฝีมือจริงๆอ่ะผมก็เก่งนะเว้ยนั่นแหละติดตามคลิปต่อไปด้วยขอโทษ <laughs> ไก่ต้มมืออ่ะ